ก็โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมก็ผมมาชิโร่ซีเฮชครับก็สำหรับวันนี้อยู่กับเกมKonosuba Fantastic Day ครับผม เกมนี้เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะผมก็เปิดมาตั้งแต่9โมงเช้าของประเทศบ้านเรานะครับผมก็สำหรับ เกมนี้เป็นเกมแนว RPG นะครับผมก็เปิดเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก็ประมาณปีนึงแล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็ มาเปิดเซิร์ฟ global แล้วนะครับผมตอนนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกติแล้วไม่ต้องใช้ VPN แล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วเกมเนี้ยหลายคนที่ไม่ได้เล่นเพราะว่ามันเสียเวลาในการเล่น VPN ครับเนาะมันก็เลยแบบลำบากแล้วก็เหนื่อยแต่รอบนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วแหละก็มาเปิดเซิร์ฟเป็น global แล้ว ก็อาจจะยากตรงที่ มีภาษาอังกฤษครับผมอาจจะมีเสียงอะไรอยู่รอบตัวตอนนี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะเพิ่งฝนตกนะครับผม นะครับผม สำหรับวันนี้อยู่กับ แหมตัวละครลูกแรกของผมเมลิซ่าครับก็วันนี้แน่นอนครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปนั่งดูแล้วก็พาสุ่มกาชาไปดู gameplay ด้วยเลยกันนะครับผมสำหรับเกมนี้แน่นอนเป็นเกม RPG ต้องเน้นเกี่ยวกับฟาร์มครับ เกมนี้ผมคิดว่าภาพมันสวยมากเลยนะให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองครับให้คุณลองไปดูอนิเมะครับแล้วก็มาลองดูอันนี้นะคนส่วนใหญ่ก็คิดประมาณนั้นแหละครับว่าอนิเมะเนี่ยมันดูเผาแต่มาดูเล่นเกมเนี่ยคือภาพสวยนะภาพโอเคมากเลยอ่ะผมว่าภาพเกมเนี่ยโอเคมากแล้วก็ตัวละครแบบถึงจะมีแค่เนี้ยแต่มันไม่เบื่อเพราะว่ามันมีหลายร่างไงเข้าใจป่ะ คือมันเหมือนเป็นแบบ <laughs> อะไรที่แบบสุดยอดมากเลย ผมชอบนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ มานั่งสอนเกี่ยวกับ tier meta ที่ควรหาตัวที่ควรเล่นเดี๋ยวผมเอาสอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะตอนที่หลังจากไปสุ่มกาชาเสร็จแล้วนะผมว่าตัวไหนควรจะเปิดหาเลยตัวไหน จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับโอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนหน้าเกมก็อย่างแรกครับที่เราควรรู้ก็ เกี่ยวกับพวกอีเวนต์โน้ตแน่นอนกดเข้าไปก็เกี่ยวกับพวกอีเวนต์เกี่ยวกับโน้ตแต่ที่ผมอยากให้เน้นก็คือตรงอีเวนต์ครับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเผื่อยังไม่รู้ครับเราสามารถได้ 2,900 คริสตัลฟรีนะครับผมก็เรามารับในกิจกรรมครับคุณกดเลื่อนกิจกรรมไปถึงกิจกรรมตรงนี้ครับ พอขึ้นหน้ากิจกรรมตรงนี้คุณจะได้ 2,900 เพชรได้เหรียญแดง 500 เหรียญแดง 500 เดี๋ยวผมจะมาค่อยพูดทีหลังครับว่าทำอะไรได้ครับ โอเค ก็ มีประมาณนี้แล้วก็ส่วนต่อไปครับเป็น gift นะครับผมก็เหมือนกล่องของขวัญก็เป็นกล่องที่เรารับของนะครับจากพวกกิจกรรมก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ส่วนต่อไปเป็น quest เนื้อหาหรือสิ่งที่เราต้องทำเราสามารถดูได้ครับถ้าเราไม่รู้เราก็ไป Google นะครับผมเอาที่เข้าใจนะครับผมโอเคต่อไป job หรือเป็นการส่งตัวละครไปสู้ก็จะช่วยเพิ่มค่า
バイトの種類によって
ต่างๆครับเพิ่มค่าความสนิทนะครับเพิ่มนิดนึงนะครับผมขึ้นอยู่ว่าเราส่งนานขนาดไหนแล้วมีโอกาสได้
エリス以外にもアイテム報酬がもらえます。
ทั้งพวกทองพวกไอของที่ใช้ในการอัปเกรดต่างๆ
情報が欲しいの？
พวก
だったら先に情報料をいただこうかしら。
shop เนี่ย เกี่ยวกับ เเพชรเติมหรือเพชรอะไรต่างๆครับส่วนต่อไปครับ เป็นราคาแลกเปลี่ยน นี่เดี๋ยวผมมาสอนทีหลังนะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมานะครับผมให้เข้าใจง่ายครับ
何かしら、この匂い。
สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนรูปร่างตัวละครครับกดตรงตัว i นะ
まるで2匹のゴミが近づいているような匂いがするわ。
กดตรงตัว i เราเลือกตัวละครได้ครับผมส่วนวิธีทำให้เป็นรูปภาพหรือเป็นตัวละคร 3D อย่างนี้ ก็คือกดนี่เห็นไหมตรงวงกลมนี่วงกลมสวนได้เลย
海は入るものじゃなく
ผม ถ้าเรากดตรงนี้คือจะเป็นภาพนี้
眺めるものよ。
โอเคแต่ผมชอบรูปภาพมากกว่าผมชอบร่างนี้
お子様にはわからないかしら。
นะครับผมโอเค ต่อไปเป็นระบบ quest ครับระบบ quest เนี่ย
襲来イベントが開催中です。
เอาให้เข้าใจง่ายๆก็มี quest
参加してメインクエストを進めて
หลักๆตอนนี้มีประมาณ6 quest ใหญ่
ストーリーを進めましょう。
นะครับผมแบบ เราต้องเป็น chapter อ่ะผมเรียกว่าเป็น chapter ละกันเนาะ
襲来イベントが開催中です。
มีอยู่6อันนะฮะมีอยู่ 7อันพูดผิดขออภัยท่านผู้ชมด้วยเลยแล้วกันนะครับผม
参加して特別な報酬を獲得しましょう。
โอเค ต่อไปครับเป็น quest ที่ใช้ในการฟาร์มครับ quest พวกเนี้ย
メンバーのレベル強化に必要なパワーポーションを獲得しましょう。
จะมี quest อยู่ 2 แบบครับคือ quest ที่เป็นแบบนี้ครับquest แบบไม่มีตัวเลขอะไรขึ้นเนี่ยก็คือ quest ที่แบบ ทำได้ unlimit เลยก็คือแบบทำได้เรื่อยๆอ่ะ
メンバーの強化や
นะส่วน quest ที่มีเลข2ทับอยู่เงี้ย
装備の制作・強化に必要なエリスを獲得しましょう。
คือ quest ที่ทำได้แบบประจำวันครับเราจะได้ของแต่มันก็จะได้ของดีกว่าครับ quest ประจำวันเนี่ยนะครับผม
メンバーの限界突破に必要な襲来イベントが 開催中です。
นะ ส่วนต่อไปครับเป็น Battle Arena ครับ Battle Arena เนี่ยเป็นเหมือนกับการตีด่านเนาะ ก็เดี๋ยวมีเวลาจะมาสอนครับอันนี้ขอกักไว้ก่อนนะครับผม ส่วนต่อไปครับเป็นอีเวนต์ครับ
襲来イベントが開催中です。
อีเวนต์เนี่ย ก็เป็นกิจกรรมครับตีบอสนะครับผมมีประมาณ9 วันนะครับผม
あらら、お姉さんの水着姿に見惚れちゃった。
ก็ 9 ถึง 10 วันนะครับผมก็ได้รับตัวละคร3ดาวฟรีนะครับผมสำหรับ อีเวนต์นี้นะครับผม โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับ quest นะครับผมเราไปส่วนต่อไปครับ
襲来イベン
story เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเนื้อหาของเกมครับเราสามารถมานั่งอ่านนั่งดูตรงนี้ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องตัวละครเนื้อเรื่องอีเวนต์เนื้อเรื่องอะไรต่างๆครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยเดี๋ยวผมจะไม่เข้าลงรายละเอียดมากต่อไปครับเป็นทีม
冒険の軌跡をご覧になりますか？キャラエピソードとこのスバ
ทีมเนี่ยมีทั้งหมด4อย่างครับ
控えメンバーとお別れすると
มีแบบทำแบบปาร์ตี้นะปาร์ตี้เนี่ยคืออะไร ก็เราสามารถเอาตัวละครมาตั้งอย่างนี้ได้ครับตัวละครเกมนี้เริ่มต้นมาเราจะได้3ครับแต่พอผ่านเลเวลไปเรื่อยๆก็จะเปิดได้5ตัวก็คือหลักๆเกมนี้ก็เล่น5ตัวครับ แต่พอเราสู้จริงๆจะสู้แค่3ตัวครับผมอีก2ตัวก็คือหลังจากตัวละครใน3ตัวแรกเราตายตัวไหนตายคือตัวนั้นก็จะมีตัวที่4ตัวที่ต่อเราเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวต่อเนี่ยมาแทนนะครับผม วิธีการจัดทีม จัดยังไงจากที่ผมแนะนำนะ tank 1 sup 1 damage 1ก็ได้หรือจะเป็น sup 2 damage 1อย่างที่ผมจัดคือเป็น sup 2 damage 1ครับ เพราะว่าที่ผมเอา sup 2 sup ตัวที่3ของผมเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มเกราะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เก่งอยู่แล้วครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรื่องตัวละครอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนตัวไหนมันคุ้มตัวไหนมันจำเป็นนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมใช้ตัวละคร4ดาวหมดเลยเป็นตัวละครที่ผมสุ่มมาหมดเลยนะครับผมก็จะมีตัวดีไม่ดีบ้างนะครับผม แต่หลักๆก็จะเอาตัวหลักที่ผมใช้จริงๆก็ลูกรักทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคก็จะมีระบบอยู่ทั้งหมด ถ้าเห็นจากตรงนี้ก็นะมีระบบตัวละครเสร็จแล้วก็มีระบบ sup sup คืออะไรครับจะเป็นการช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครครับ ยิ่งเป็น sup ของตัวเองยิ่งจะมีผลดีมากครับอย่างตัวนี้ เห็นไหมจะช่วยเพิ่มค่า 10% ครับ ก็ค่า 10% ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวถ้าผมพูดผิดอะไรเดี๋ยว ไงเดี๋ยวผมค่อยมาพูดในคลิปหน้าละกันถ้าเผื่อแบบผมไม่ get อะไรนะผมขออภัยด้วยจริงๆส่วนระบบอาวุธแน่นอนครับเดี๋ยวผมหาเวลาถอนทำแน่นอนเพราะว่ามันลึกต้องเรียกว่าลึกครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าอาวุธมีอะไรบ้างเลยทำยังไงบ้างแล้วทำยังไงแล้วอะไรยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยว gameplay เนี่ยเดี๋ยวต่อจากอาวุธละกันเนาะโอเค
さて、
ต่อไปครับเป็นระบบการอัพเลเวลเกมเนี้ย
一息つきましょう。
อัพเลเวลเป็นสิ่งสำคัญครับเลเวลตันของเกมนี้จากที่ผมคิดมาก็ประมาณ60นะตัวละครนะเลเวลตัวละครก็อยู่ที่60ครับตอนนี้ ตัวละครสูงสุดก็อยู่ที่50ตอนนี้ของผมนะก็เดี๋ยวจะขึ้น60นะผมอีกขั้นนึงวิธีการอัพเลเวลครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะนี่ครับถ้าตัวที่อัพได้จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับแล้วอัพเลเวลก็จะมีน้ำยาอยู่3ขวดครับเล็กกลางใหญ่ครับน้ำยาใหญ่ก็จะเพิ่ม EXP ให้สูงนะครับผมก็ตามขวดมาเลยโอเคส่วนต่อไปครับเป็น ด้านอัปเกรดเกี่ยวกับ skill ครับอัปเกรด skill เนี่ยทำไมเราต้องอัพครับมันจะช่วยเพิ่มความแรงนะครับผมแล้วก็เพิ่มสถานะต่างๆครับในเกมนะครับผมซึ่งมันมีประโยชน์มากครับผม โอเค แล้วการอัปเกรดเนี่ยมันจะเป็นการแบบสุ่มครับก็คือนี่ครับ คือเรามีขวดน้ำยาเดี๋ยวผมเอาขวดนี้ให้ดูแล้วกันเนาะคือขวดนี้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะผมก็เอามาให้อันนี้เป็นการสุ่มครับเห็นไหมครับ
<laughs> これで大儲けか。
มันจะสุ่มคือเราไม่สามารถเลือกได้นะว่ามันจะลงอันไหนครับ แต่ถ้าอันไหนตันแล้วมันก็จะไม่ลงอันนั้นครับแค่นั้นเอง เข้าใจง่ายครับ แต่ถ้าเป็นเอาตัวละครหลักมาเนี่ยเราจะได้ประมาณ3นะครับผมแต่ถ้าเราเอาขวดน้ำยาจะได้1ครับเพราะโอเคต่อไปเป็นการเลื่อนขั้นครับเลื่อนขั้นหลังจากเลเวลเราตันเราสามารถเลื่อนขั้นได้เลื่อนขั้นจะมีประโยชน์ยังไง level limit สูงสุดจาก30เนี่ยจะกลายเป็น35ครับขึ้นไปทีละ5เรื่อยๆจนกว่าจะถึงแบบระดับเดียวกับเมดิซ่าผมขั้นที่4ก็คือ50ขั้นต่อไปจะเป็น60ครับจากที่ผมคิดนะหรือถ้าผมผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้าถ้าผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิด6ดาวนะไปเลเวล60นะเผื่อบางทีผมลืมนะครับผมขออภัยด้วยเลยกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกี่ยวกับ status ละกัน
辛い時は
นี่ก็คือเกี่ยวกับ status ของตัวละครครับ
いつでも私を頼ってね。
วิธีดูก็คือการกดค้างแบบเมื่อกี้นะครับผมเห็นตัวละครเมื่อกี้แล้วก็กดค้างเลยครับมีอะไรบ้างครับมีเกี่ยวกับ status ก็จะมี heal นะครับเอ้ยเป็น HP พูดผิดครับขออภัยครับเป็น HP ครับ ใน8ช่องนะผมจะพูดแค่8ช่องนี้ก่อนนะมี HP มี damage กายภาพ damage เวท อันนี้เป็นอัตราการฟันโดนนะครับผมเป็นการแบบโจมตีแล้วโดนนะครับผมซึ่งตัวที่จะเห็นผลมากที่สุดคือ Darkness ครับ Darkness เนี่ยจะมีอัตราตรงนี้น้อยมาก เพราะฉะนั้นเธอก็จะโจมตีไม่โดนครับมีอัตราน้อยมากที่จะโจมตีโดนก็คือเธอจะเป็นแท้งนั่นเองครับส่วนอัตราตรงนี้เป็น AGI ก็ว่าเป็นความคล่องแคล่วรวดเร็วนะครับผมนะ ก็จะเร็วกว่าตัวละครอื่นประมาณนั้นนะผมเหมือนเป็นการตีเร็วกว่าจากที่ผมคิดนะโอเคต่อไปเป็น power defense ก็เป็น ตัว P เนี่ยย่อมาจาก power นะตัว M ย่อมาจาก magic ครับที่ผมคิดนะโอเคตัว P ตัว M เข้าใจง่ายๆครับ P กายภาพ M ดำ M เวทโอเค ป้องกันเวทป้องกันกายภาพครับเรียงกันเลยเนาะแล้วก็ไอ้สุดท้ายครับเป็น lucky lucky เนี่ยตัวที่เห็นผลชัดคืออควาครับอควาเนี่ยจะมีค่าต่ำแล้วตอน lucky เนี่ยก็คือมันจะอยู่ในช่วง heal ครับหรือช่วงใช้ skill ประเภทเพิ่ม sup เพื่อนนะครับส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยติดครับนะมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างครับนั่นแหละครับเป็นค่า lucky ครับอความันค่าโชคน้อยเกิน <laughs> โอเคส่วนต่อไปครับไอช่องตรงนี้ มันคือการต้านทานครับต้านทานธาตุนะครับผมอย่างตัวเนี้ยเป็นธาตุดินครับธาตุที่มันจะต้านทานเลยก็คือธาตุสายฟ้าครับ ก็คือธาตุดินเนี่ยก็คือสีส้มสีเหลืองเนี่ยคือสายฟ้าสีฟ้าเนี่ย ก็คือธาตุน้ำสีแดงก็คือธาตุไฟสีเขียวคือธาตุลมสีขาวๆเนี่ยคือแสง ส่วนสีดำเนี่ยคือมืด เอาเข้าใจง่ายๆครับธาตุมันจะแพ้กันยังไงครับ อย่างให้ผมเรียงกันเลยนะครับธาตุไฟเนี่ยจะ ต้านทานธาตุลมครับ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยจะต้านทานธาตุไฟธาตุ สายฟ้าจะต้านทานธาตุน้ำครับสีเหลืองผมนับว่าเป็นสายฟ้าละกัน สีส้มธาตุสีส้ม จะต้านทานธาตุสีเหลืองนะครับผม ธาตุสีเขียวหรือธาตุลมจะต้านทานธาตุสีส้มหรือธาตุดินนั่นเองโอเคส่วนแสงกับมืดก็ต้านกันเองนะครับผมประมาณนั้นจะมีตัวอควาที่จะไปต้านแบบไม่เหมือนคนอื่นครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าอควาเขาจะต้านยังไงครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอควาเนี่ยครับจะต้านมืดบ้างจะต้านอันนี้บ้างครับขึ้นอยู่กับ
回復も支援もアークプリーストであるこの私に任せてちょうだい。
skill ครับจะเป็นต้านมืดต้านน้ำนะครับผมเนาะ สมอควาดีครับ ก็จุดด้อยมันสูงครับนะครับค่า luck มันน้อยครับ
上級魔法だけじゃなく
มันก็เลยคงต้องไปเน้นด้านการแบบต้านสองธาตุครับ
宴会芸までできるアークプリースト。
นะ สำหรับใครเล่นอควาก็เป็น main ก็ ประมาณนะครับ ต้านไปสองธาตุเลยคุ้มนะก็คุ้มนิด <laughs> แต่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับโอเคประมาณนั้นครับก็ให้เข้าใจง่ายประมาณนี้เนาะ
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
โอเค ต่อไปเป็นการเกี่ยวกับตัวละครครับเดี๋ยวผมไปตัวละครลูกรักผมเลยละกันนะครับผมลูกรักตอนนี้คือเมดิซ่าครับ ชอบมาก
仕事に真面目なのね。
นะ พอรับอัพ skill ค่าความสัมพันธ์ครับค่าความสัมพันธ์เนี่ยอัพแล้วได้อะไรครับ
あなたみたいな人って好きよ。
skill ultimate ครับที่มันไม่สามารถอัพได้เราจะสามารถอัพได้ในตรงนี้ครับค่าความสัมพันธ์จะมีประโยชน์ตรงนี้ครับยิ่งเราอัพสูงเท่าไหร่ ultimate เราจะแรงขึ้นครับผม
絆なんて一リスにもならないのに
เพิ่ม power ด้วยโอเค สุดนะครับผม
強情な子たちね。
วิธีการเพิ่มก็นี่ครับหาของฮะเดี๋ยวผมของพวกนี้ก็สามารถฟาร์มตามด่านปกติได้ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มมากับเมลิซ่าละกันเพราะเมลิซ่าเนี่ย
今度
แน่นอนครับจะเป็น
あの
ภาพมันอาจจะดูหน่วงๆเพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วยนะครับแต่ความจริงก็คือเกมนี้เล่นได้ลื่นๆนะ
今度ミーヤちゃんの新しいストーリー。
แต่เครื่องมันร้อนด้วยแหละเพราะว่าผมอัดไปด้วยนะผมทำหลายอย่างช่วงนี้โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผม
私に盗めない。パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れれば
การให้ของตัวละครการอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุณผู้ชมก็มาดูกันได้นะมีเปลี่ยน
ボーナスが発生するみたい。
costume หน้าหลักด้วยเนี่ยนะมีเปลี่ยนใช้เสียงกดดูเสียงได้อันนี้เป็นระบบการเอาตัวละครมารีครับเพื่อได้รับเหรียญสีเขียวครับเหรียญสีเขียว เรื่องเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนกันในช่วงถัดไปครับพอเราเอาพวกนี้มาทำรีปั๊บเราก็ได้เศษครับอย่างตัวสีทองเราได้50อย่างตัวนี้จะได้5เศษครับตัว1 2ดาวเนี่ยจะได้5เศษ ประมาณนั้นนะครับผมตัวสีทองจะได้50เศษ
さて、
โอเค
一息つきましょう。
ก็มีประมาณนี้ครับต่อไปเป็นระบบ ทำอาวุธ
キャラクターによって
ทำอาวุธเนี่ยมีอาวุธอยู่หลายแบบครับ
装備できる武器は違うからな。
อันนี้ก็พื้นฐานครับเดี๋ยวเราจะกดให้ดูไวๆเลยนะผมส่งเรื่องการเพิ่มค่าอะไรเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบเจาะลึกทีหลังครับผมนะ โอเคครับ ก็ ต่อไปเป็นเดี๋ยวผม
襲来イベ
ขอพูดให้หมดก่อนละกันเนาะ ส่วนต่อไปครับ
装備の素材と強化素材は
ส่วนข้างล่างการทำอาวุธครับคือการอัปเกรดครับเลื่อนขั้น
メインクエストで集められるぞ。
จะมีประโยชน์ยังไงครับพอเรากดเลื่อนขั้นไปเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มค่าของมันครับอย่างตัวเนี้ยจะเพิ่มป้องกัน damage ครับ ป้องกัน damage มันก็จะช่วยเพิ่มอีกเห็นไหมจาก24เป็น28ครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคส่วนต่อไปอีกอันนึงตรงนี้ครับเป็นการ
キャラクターによって
sell คือการขายของครับเราสามารถขายอาวุธที่เราไม่จำเป็นได้ครับเพื่อแลกเป็น
装備できる武器は違うからな。
เหรียญทองครับผมประมาณนั้นครับผมต่อไปเป็นระบบ ต่อไปอย่าพาเราไปดู gameplay กันเลยนะครับผม
襲来イベントが開催。
ให้ผู้ชมเข้าใจง่ายๆครับ
メインクエストでは装備品の素材が手に入
โดยการเราจะมาตีบอสละกันเนาะตีบอสนี้เพื่อให้ดูได้เลยทั้งคู่ครับ
今アクシズ競技。
เดี๋ยวเราจะพาตีบอสง่ายๆก่อนนะครับผมตีบอสนั้นมันต้องแบบหาเวลาแบบให้ผมแบบมีสติสตังค์ในการเล่นก่อนนะครับผม เวลาปกติในเกมก็สามารถดูได้ครับ achievement ในเกมแต่วันนี้ผมก็จะตี2อย่างให้ดูเพื่อให้ดูทั้ง gameplay แล้วก็การตีบอสนะครับผม
Konosuba。
เราสามารถกด auto ได้นะครับเราสามารถกดคูณ3 ได้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะกดเป็นคูณ2 แล้วกันอันนี้เป็นการ
浜辺の視線を独り占めね。
skill ตีหมู่ครับส่วนใหญ่
痛いです。
skill ตีหมู่เนี่ยแน่นอนจะมีอครับ skill sup อกับ skill หมู่อมันจะมี2แบบครับ
ひざまずきなさい。
อันนี้เป็น skill ตีเดี่ยวครับ อย่างแรงครับโอ้โหคริ
痛いけど我慢してね。
อันนี้เป็น damage ครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวรอท่า ultimate นี่เป็นท่าตีหมู่นี่เป็นท่าตีหมู่ของเมลิซ่าอาจจะเบานิดนึงแต่ก็ถ้าเป็นหมู่จะเห็นได้ผลได้ชัดมากครับ
お仕置きよ。痛いけど我慢して。
俺、お前倒す。
来ない。
ตอนนี้มีเวลาจำกัดครับเดี๋ยวผมขอมองเวลาไปด้วยนะครับไม่งั้นจะ damage
慰謝料をもらうわよ。
โอเค ตีไม่เข้าอยู่แล้วครับเพราะว่าบอสอันนี้ถือว่าเลเวลไม่สูงเท่าไหร่นะผมตีสบายมากเลยด้วย
僕、頑張ります。よいしょ。
痛い
มาดิแต่รู้สึกว่าบอสตัวนี้จะลด
です。
damage ลงครับ
これで終わりにする。
ชอบเลย ก็ดีละถ้าพวกนี้ damage 2,000แน่นอนนะครับ
これで終わりにする。
เยอะกว่าโอเค
痛いです。
โอเคครับ
これで終わりにする。
来ないって。
これで終わりにする。
はあ、邪魔なやつは消し去ってあげる。
ส่วน ultimate ครับถ้าใครอยากดู มาเล่นในเกมได้ครับ <laughs> โอเคกักไว้ก่อนนะเพราะว่าแบบบอสบางตัวมัน
みんなが頑張ったおかげよ。
ultimate ก็ไม่อะไรมากครับเป็นแอนิเมชันภาพสวยๆครับก็สามารถหาดูกันได้นะ
Konosuba。
เอากักไว้ก่อนสำหรับใครอยากดูอะ แหมอยากจะดูให้หมดอย่างเดียวผมก็ไม่ให้ดูหมดไม่ได้หรอกโอเคไปส่วนที่ทุกคนชอบที่สุดเลยแล้วกันเนาะ
あらら、お姉さんが水着
การเปิดตู้กาชาไง สิ่งที่ผมต้องการในตู้นี้ก็คืออีกตัวนึงในตู้นี้ครับผมซึ่งถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรครับผมเก็บ250ได้ครับ <laughs> อีกตัวนึงที่ผมต้องการครับผมจะเก็บพวกเซตแบบของที่ผมจำเป็นต้องได้ครับก็คือตัวนี้ครับรินนะครับผมเป็น ซับเนาะ <laughs> เป็นสายซับนะครับผมริน เนี่ยนะ น่าจะเป็นตัวซับอะครับผมดูจากสภาพแล้ว แต่ถ้าใช้ได้ทั้งไฟกับลมเลยนะเป็นตัวที่มีประโยชน์มากครับน่าจะต้านได้ดีเลยนะ เฮ้ยใช้ skill แปลกดีเหมือนกันนะตัวนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนนะครับผม โอเคแต่ตัวหลักๆก็คือต้านทานลมอยู่แล้วนะครับผมแต่สามารถใช้ skill ลมได้ครับ โอ้เฟี้ยวนะครับผม พวกของพวกอะไร max HP พวกเลือดนี่ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับผมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันเพื่อหาน้องกันนะครับผม เมื่อกี้ผมปิดไมค์ป่ะเนี่ย นะครับผมถ้าผมเสียงเบาตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกรอบนึงนะครับผม
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเค เราสามารถมานี่คือการเปิดตู้กาชาครับมาหนึ่งอึบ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 ถ้าเป็นตัวสีรุ้งส่วนใหญ่ตัวละครที่พูดเมื่อกี้นะครับผมที่เป็นคนพนักงานดูแลกิวอ่ะเขาก็จะมีสีรุ้งรอบๆตัวครับนะ
みんなが元気になりますよ
โอเค อันนี้เราได้อะไรครับลินครับผมได้ลินเนาะอควาตอนทำงานครับ
うに。と、今日もあんまり近づか
ผมจำชื่อไม่ได้
今日は
<laughs> แบบบางตัวผมก็จำชื่อไม่ได้ผมอาจจะเงียบนะครับผม
この短剣かわいくない？
อิริกะครับ เอริกะเนาะ
ミーヤはランサー。
อันนี้มี โอ้
最弱色の。
คาซึมะครับ <laughs> โอเคมา เนี่ย ก็คือตัวละครแบบพอเราเปิดมันก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าเราได้ใหม่ก็จะมีอะไรแบบนี้ครับโอเคอันนี้เราได้อควาชุดนี้มาเราสามารถเปลี่ยนอควาเป็นชุดอื่นได้แล้วครับผมเนี่ยก็คือชุดนี้อีกชุดหนึ่ง
Konosuba。
นะครับผมเกมนี้มีชุดได้เปลี่ยนหลายชุดครับโอเค เดี๋ยวผมจะพามาสอนละกันว่าตู้ไหนควรเปิดครับจากที่ผมแนะนำนะถ้าใครแบบ อยากจะเปิดให้มันได้ตัวจริงๆอยากพวกแบบตัวเนี้ยนะผมคิดว่าตู้นี้จะออกเลทง่ายครับเพราะว่าผมเคยเปิดได้ซ้อน2ครั้งครับก็คือตัวมันออกมาพร้อมกัน2รอบเลยมีโอกาสสูงมากครับที่จะออกบ่อย ตู้เนี้ยผมคิดว่าน่าจะออกบ่อยที่สุดครับถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำตู้นี้ครับ แต่ตู้พรีเมียมก็เหมือนกันครับตู้มันจะออกแนวคล้ายๆกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับผม อัตราการ drop ก็เท่ากันนะครับผม <laughs> แต่เหมือนจะเป็นอัตรา drop ดาวครับว่าจะออก drop ดาวอันไหนมากกว่า นะครับผม แต่ผมก็เปิดตู้นี้นะครับผมตู้นี้ส่วนใหญ่สัก2รอบแล้วก็ไปเปิดตู้นี้อย่างเดียวเลยครับตัวเนี้ยคือเปิดตู้นี้รัวเลยครับเพื่อจะเอาตัวละครให้ได้ครับผม นะส่วนตัวละคร อื่นๆมันก็มีอยู่ในนี้ตู้นี้มันก็มีครับแต่ผมต้องการรินนะครับผมริน summer นะก็จะได้ตามเซตครบครับ นะ summer เปิดมาไม่กี่วันก็จะมีตัวครบนี่ก็ ดีจังเลยนะ ก็ส่วนต่อไปก็จะมีกาชาสายเติม กาชาสายเติมแน่นอนสีดาวครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเรามากิจกรรมแรกๆครับจะมีการันตีให้1ตัวครับเราจะได้ตั๋วสีดาว ตัวสีดาวเนี่ยเปิดการันตีแน่นอนคุณได้แน่นอนเกมเนี้ยไม่ต้องห่วงครับต่อให้คุณเกลือหมดทุกตู้เลยมาเปิดสี่ตัวสีดาวคือมันก็ได้สีดาวอะแต่ไม่รู้จะได้อะไรอะคุณชอบไหมถ้าคุณไม่ชอบคุณรีได้ครับเอารียังไงเดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันก่อนที่จะไปพูดถึงการเคลียร์ meta นะครับผม ที่ผมแนะนำเนาะ
データの引き継ぎをすれば
โอเค
機種変更をしても
ไปตรงโปรไฟล์ครับมากดตรงหน้าตรงราคาพวกนี้แล้วก็ไปตรงโปรไฟล์ครับคุณเห็นคำว่า
続きから遊べますよ。
remove ไหมครับผมนี่ครับกดไปตรง remove ครับ remove account ครับจะเป็นการ remove reset รหัสนะครับผมแต่ผมแนะนำนะทำเป็นระบบ dead ก่อนก็คือเป็นระบบที่ไม่ต้องล็อกอินอะไรมันจะได้สะดวกต่อการเข้ามาล็อกอินแล้วก็มาอะไรครับถ้าใครอยากล็อกอินทีหลังได้ครับกดไปที่ data เห็นไหม data ปั๊บ
困りごとがあるときはヘルプを確認してください。
ก็ล็อกอินได้เลยนะเห็นไหมล็อกอินบัญชีครับ อันนี้มันเป็นบัญชีชั่วคราวอยู่ผมยังไม่ได้ทำการล็อกอินนะเดี๋ยวผมจะต้องล็อกอินอยู่แล้วนะครับผม
データの引き継ぎをすれば機種変更をしても
เพราะว่าตอนนี้ก็ปั้นมาไกลแล้วครับผม
続きから遊べますよ。
โอเคก็มีประมาณนี้ครับผมต่อไปเป็นส่วนร้านค้าก่อนที่จะพูดถึงเกม meta เนาะ
<laughs> ご所望の品はあるかな？
ร้านค้าเหรียญครับมีเหรียญอยู่3 แบบครับ เหรียญพวกเนี้ยหาได้นะครับผมเหรียญเขียวผมบอกแล้วเหรียญตรงอยู่ตรงไหนเหรียญฟ้า เหรียญฟ้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิด จะอยู่ในการพวกขายอาวุธครับน่าจะอยู่ในโซนนั้นถ้าจะไม่ผิดนะ
女神メダル交換所でしか手に入らない
อยู่กับพวกแบบ เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมสอนหาละกันเนาะสำหรับเหรียญนี้แต่ส่วนเหรียญแดงเนี่ยแน่นอนเขาให้มาอยู่ละ500
特別な装備品はご存知かな？
500เนี่ยทำอะไรได้บ้าง เอาได้รับ พวกของไว้ทำนะครับผมทำจี้พวกเนี้ยพวกเศษกระดาษเนี่ยเอาไว้ทำเกี่ยวกับพวกอาวุธเดี๋ยวผมจะสอนแบบเจาะลึกเลยสำหรับตรงนี้นะ
<laughs> ご所望の品はあるか？
ทีหลังนะครับผมอันนี้เป็นเกี่ยวกับ นี่ครับผ่านด่านบอสนี่ในพวกอีเวนต์เนี่ยจะมีพวกเหรียญอันนี้ให้แลกผมแนะนำให้กดแลกก็ได้นะ ใครอยากได้ตัวข้ามตัวอะไร นะหรือว่าไอเทมอะไรนะครับผมไอเหรียญพวกนี้นี่เหรียญพวกนี้ก็สามารถหาได้จากเหรียญนี้เหมือนกันนะครับผม
スキルポーションが欲しければ
หาได้ครับเหรียญฟ้าเหรียญม่วงนะครับ
冒険者メダル交換所に行くがよい。
ต่อไปเราไปดูทางหน้าส่วนกาชาก่อนแล้วกันเพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับกาชาเกมเนี้ย การันตีอยู่ที่250ครับ250เนี่ยได้ตัว summer นะครับผมก็จะเป็นน่าจะเป็นต้องเป็นการ์ดครับพอได้เป็นการ์ดมาปั๊บเราก็เลือกได้เลยนะ ถ้าอีก200ผมก็สามารถหาเพชรได้อยู่ครับมันหาไม่ยากครับเกมนี้ นะ แต่มาคุ้มไหมก็ไม่คุ้มแหละครับผมก็คือแดกครับผม แต่ถ้าได้พวกตัวอย่างเมดิซ่าอีกร่างแบบร่างต้นมาโอ้ผมก็ดีใจตายครับเพราะตู้นี้มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผมแต่มันก็ rate drop อยู่ที่ 0.215 ครับเอ้ย 0.2015 เอ้ย 0.2105 เออ <laughs> ผมแบบ <laughs> พูดอะไรงงงวยมากครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า tier meta ให้ดูครับ tier meta ที่ผมขึ้นต่อจากเนี้ยจะเป็น tier meta ที่ผมได้คิดแล้วว่าตัวไหนจำเป็นตัวไหนไม่จำเป็นครับผม ผมดูจากการที่ผมเคยเล่นในเซิร์ฟ test มาแล้วก็ทางด้านที่ผมเคยเล่นตอนอยู่ญี่ปุ่นมา ก็ เรียกว่า ตัวที่สำคัญที่สุดในตอนนี้นะเปิดเกมมาเมดิซ่าครับ เพราะอะไรครับทำไมเราถึงต้องการเมดิซ่าเนี่ย น่าสนใจไหม เมดิซ่าเนี่ยมันเป็นตัวที่ มีประโยชน์มากครับในการทำ เกี่ยวกับประเภทพวก damage
好きなメニューを選んでください。
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวจริงๆในอันดิการีละกันเนาะโอเค เธอจะมีจุดเด่นของเธออยู่เลยซึ่งผ่านพวก arena พวกด่านบอสอะไรง่ายมากครับถ้าใครเปิดได้เนี่ยผมชื่นชมเลย นะเพราะว่ามันดีมากครับผมเนี่ยเห็นนะ
財宝が私に発見されるのを 待ってるわ。
skill ultimate มันก็จะเหมือนกันเกือบหมดแหละครับผมแต่ส่วนที่ดีหน่อยก็คือนี่ครับ เธอมี skill ประเภทใบ้นะ จะเป็นประมาณแบบนั้นนะจะใบ้10วินะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมซึ่งมีประโยชน์มาก คือปะทะพวกไอ้พวกมอนพวกบอสเนี่ยคือเก่งมากครับตัวนี้นะส่วนอีกตัวหนึ่งครับที่ผมแบบ ชัวร์ๆแนะนำเลยนะ สองตัวหลักๆเลยนะ ที่แบบ ควรมีเลยอะควรมีในรหัสอะถ้าเปิดได้ก็คือแบบดีมากอะเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับผม น้องแกอยู่ไหนเนี่ย โอเค นี่ครับอยู่นี่ครับเป็นร่างตรงนี้ครับ
最初は右。
เป็นร่างสีดาวครับเดี๋ยวใช่ไหมขอดูหน้าตาหน่อย เดี๋ยวหัวเผื่องงครับเป็นคนเดียวกันแหละครับแต่มันอาจจะมีหลายร่างหน่อยจนผมงงไปนิดนึงนะครับผม แบบเวลาแบบ ขอเช็คกรอบก่อนนะครับผม นี่ครับเป็นร่างนี้นะนี่ร่างนี้นะครับร่างอื่นยังไม่มานะ
見たこともないお店がいっぱい。
มันมีหลายร่างครับ
お城の外は楽しいですね。
นี่เป็น4ดาวตัวเนี้ยเก่งนะครับผมเป็น damage ที่เก่งมากครับผมถ้าใครได้นี่ก็ถือว่าโชคดีมากครับผมเคยเปิดได้นะแต่ตัวอื่นๆที่เหลือมันไม่พอมามันไม่โอเคนะครับผมก็เลย ยังไม่เอานะครับผมก็เลยรีเรื่อยๆจนได้รหัสนี้มาครับแต่ตัวที่ผมมีไหมดีมีดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า damage ตอนแต่มันก็เพิ่งมาดีตอนได้เมลิซ่าครับแต่ตอนแรกคือมันไม่ดีเลยมันได้ sup 2อย่างเดียวเลย ซึ่งผมเอา damage ก็คือตัว3ดาวมาใช้ก่อนแป๊บนึงแล้วก็พอได้เมลิซ่าปั๊บก็เอาเมลิซ่าเข้าทีมเลยนะครับผม ส่วนตัว คาซึมะกับวิชที่ผมมีที่ผมเปิดหน้าตาให้ดู2ตัวนั้นต้องเรียกว่า คาซึมะเนี่ยไม่จำเป็นนะครับผมมันจะอยู่ tier ล่างเลยคุณสังเกตดีๆมันจะอยู่ตรง tier ล่างๆกันไอตัวนั้นอ่ะไม่จะค่อยจะเป็นเท่าไหร่ตัวหลักๆที่ผมให้ควรมีนะก็2ตัวนี้ครับส่วนตัวที่เหลือถ้ามี ดีไหมดี ดีครับ ตัวแรกครับคริสครับคริสสี่ดาวเนี่ย มีก็ดีครับ ผ่านตะลุยบอร์ด
盗賊って言っても
ผ่านตะลุยด่านครับง่ายครับ
私利私欲のための盗みはしないよ。
มีประโยชน์มากครับนะสำหรับตัวนี้ตะลุยด่านสบายครับ แน่นอนผ่านไปเรื่อยๆครับ ส่วนอีกตัวนึงเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะชอบเลยสำหรับหลายๆคนน้องเมกุมินครับ
真打ち登場。
เมกุมินเนี่ย ถึงจะเปิด ulti แล้วตาย
私が
แต่เป็นตัว
真の爆裂魔法を見せてあげましょう。
เล่นกับบอสคือมันมากครับผมแนะนำเลยตัวนี้ก็เล่นได้นะครับผมหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับก็มีตัว sup ที่ผมใช้นะครับผม sup ที่ผมใช้ปัจจุบันอีก2ตัวครับถึงจะเป็น tier ล่างแต่ความเก่งก็สุดยอดครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับเพราะตัวเนี้ยเห็นนะมี
私にできることなら
skill ในการ
何でもしてあげる。
ที่ผมดูนะเหมือนจะเป็นการเด้งเกราะนะครับผมเกราะกันนะครับผมซึ่งมีประโยชน์ครับมีทั้ง skill heal ครับ ซึ่งทีมเราเนี่ยผมแนะนำให้ควรมี sup นะ sup ดีๆสักตัวหนึ่ง หาได้แน่นอนครับ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้ sup ก็มีอยู่ประมาณ6 ตัวที่ผมคิดว่าทุกคน
悪気はないんですけど、男の人が苦手で
น่าจะต้องมี แต่มีเนี่ยมีแล้วตะลุยด่านสบาย 4ตัวครับ
つい手が。
ส่วน ตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดจะมี2ตัวครับจะมี ของเมลิซ่ากับตัวของเจ้าหญิงนะครับผม ไอริสนะครับผมไอริสถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อไอริสนะ
今日は目いっぱい
นี่ครับผมไอริสครับก็ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้เนาะ
私に付き合ってくださいね。
เป็นการพูดถึง tier meta ก็ถ้าใครอยากดูอยากรู้ยังไงเดี๋ยวผมก็จะสอนอีกครับ ตัวไหนมี ไอตัวพวกเนี้ยพี่แล้วมีเนี่ยมัน เอามาใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม ต้องเรียกว่าใช้ประโยชน์ได้ไหมก็อย่างเปิดอย่าง tier ต่ำๆเคียวยักษ์
どんな敵だろうと魔剣の勇者であるこの僕が倒してみせる。
นะครับ อย่างคุณเคียวเนี่ย ก็ ต้องเรียกว่า tier เขาต่ำพอสมควรนะครับผมเก่งไหม ไม่เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเปิดได้มาคุ้มไหม ไม่คุ้ม จริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่สามารถเล่นได้ไหมมีได้ไหมมันก็มีได้ แต่ถามว่าเอามาเล่นอะไรได้มากไหมไม่ได้ นะครับผม แต่มันก็ยังดีที่เอามาเล่นได้อยู่นะครับผมเล่นได้บางด่านครับนะแต่ถ้าพูดถึงถ้าจะแบบสุดจริงๆก็ตามที่ผมพูดครับ6ตัวละครนี้ ประมาณนั้นนะ หรือตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาเราก็มาดูได้ อีกตัวนึงที่ผมคิดว่าถ้าหลายคนได้มา
初級魔法だって
ผมคิดว่าควรที่จะถ้าได้มาแบบ
工夫次第で役に立つんだからな。
ไอ้นี่หน่อยก็รีหน่อยก็ได้ก็สำหรับตัวคาซึมะคาซึมะเนี่ยไม่ค่อยเก่ง ulti ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ผมคิดว่ามันไม่เท่าไหร่เลย นะ ตัวที่ไม่เก่งเนี่ยมีเยอะนะครับผม ตัวที่ควรมีได้ ดาร์กเน็ตสำหรับหลายคนชอบ ควรมีไหมผมก็ว่าถ้าใครต้องการแทงดีๆผมคิดว่าน่าจะต้องมีนะ แต่จุดเด่นของเธอก็เป็นแทงอย่างเดียว นะ อควา ฮิวก็ฮิวไม่ค่อยจะ
花鳥風
ไหว
月。やっぱりクエストの後はシュワシュワが一番ね。
<laughs> เอาเป็นว่า เน้น damage ไม่เน้นฮิว <laughs> เอาง่ายๆครับ skill heal นี่แม่งแทบจะไร้ประโยชน์เลยครับผม พวกค่า luck นี่โคตรน้อยเลย นะ ประมาณนั้น แต่ถามว่ามีได้ไหมก็มีได้ครับ หลายๆตัวมีได้ครับ แต่ขึ้นอยู่กับคนครับ ถ้าเป็น waifu ผมแนะนำก็เก็บได้ครับ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหม ก็ ดูจากที่ผมเล่นแล้วกัน นะว่ามีประโยชน์ไหม ถ้าไม่อย่างนั้นผมได้คาซึมะมาก่อนเมดิซ่านะ ไม่งั้นผมก็คงเล่นคาซึมะยาวแล้ว <laughs> ผมวอนหาเมดิซ่ามาตลอดเลยนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้เลย
困りごとがあるときはヘルプを確認してください。
ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยเลยแล้วกัน
私からハートを盗もうとするなんて
ถ้าผมเกิดพูด อะไรที่แบบไม่เข้าหูท่านผู้ชมแบบ
100 年早いわ。
ตัวนี้ไม่ดีแล้วคนแบบชอบอะแต่ผมพูดในตามหลักที่ผมเล่น นะครับผมไม่ได้แบบมาบอกว่าคุณต้องทำตามผมนะ ก็คุณมีคุณก็เล่นได้ครับ ผมไม่ได้ว่าเลยนะผมถ้าคุณชอบคุณเล่นคุณเอาเลยครับผมเดี๋ยวตัวใหม่ๆมา คุณก็ ต้องเปลี่ยนตัวอยู่ดี <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย see you again bye.